มังคละคาถาอันประเสริฐ สุขล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลาย อธิกันโตปีเก่าก็ข้ามล่วงพ้นไปแล้ว ปีใหม่แก้วพญาวันก็มาจุจอดหลอดตันตึง บัดนี้ยามนี้ บัดนี้ตนตัวแห่งผู้ข้าทั้งหลายมีทั้ง ปลัดอำเภอเป็นเก้าพร้อมกับหัวหน้าส่วน ข้าราชการ ท้องถิ่นท้องที่กำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดถึงพี่น้อง ชาวอำเภอเวียงแก่น ทุกๆท่านทุกๆคน ก็บ่ได้ละเสียยังหีดบ่ได้รีดเสียยังกอง ก็ได้น้อมนำมายังมัทุชิฏฐามุผาละจะดวงดอกข้าวตอกดอกไม้ลำเตียน และน้ำสุกันโทตกะ ขมิ้นส้มปล่อยตั้งหลายมวลผงนี้ ก็เดิมเพื่อว่าจะมาสุมาคารวะยังตนตัวแห่งนายอำเภอ ว่าสนันตริลี แม่นว่านายนายอำเภอหากได้ตกที่ต่ำ ตนตัวแห่งผู้ค้าตั้งหลายหากได้ย่ำที่สูงได้ถมน้ำลายได้คายน้ำหมาก ได้ปากม้วนจะเหลือดันก็ดี อิริยาปถะทั้งสี่ที่หูแจ้งทีแล้วหากได้กระทำดังก็ดี ที่บ่ฮู้แจ้งทีหากได้กระทำดังก็ดีก็ขอจะให้เป็นอโหสิกรรม ปาวนิวรธรรมกรรมอันจักมาห้ามยังสกามกะและอากามกะ กราบข้าหุ่นตั้งเมืองฟ้าในเลลปานเป็นแต่ตนตัวแห่งผู้ค้าทั้งหลาย พี่น้องสามอำเภอแก่นทุกคู่ทุกคนแต่ดีหลีจิม ครับขอพรจากนายอำเภอครับ
ครับก็เรียนท่านสภาวัฒนธรรมนภาสภาวัฒนธรรมท่านหัวหน้าส่วนราชการท่านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับ พ่อแม่พี่น้องนะครับกำนัน